โรบินไปดูบนหลังคานะ
แต่ว่าบนหลังคา
เลิกเถียงแล้วก็ไปดูเร็วเข้า
เมื่อวานปราเกียก็ปกติดี บอกว่าซิโมนิก้ายังไม่ตายด้วยแล้วนี่หายไปไหนน่ะ
ย่าครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับพี่คงอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวผมไปหาเธอเองนะ
ปุรับ ฉันโทรหาออฟฟิศแล้วเธอมาอยู่ที่นั่น
พระเจ้า นิชาผมบอกคุณแล้วไงว่าให้คุณอยู่กับพี่แล้วทำไมถึง
ปูรับคะฉันก็อยู่กับพี่เขาเมื่อคืนน่ะฉันไปนอนกับพี่เขาด้วยค่ะแต่พอฉันตื่นมาเนี่ยพี่เขาก็หายไปแล้ว
เดี๋ยวผมลองโทรหาพี่อีกรอบนะ
ค่ะ
พี่ไม่รับสาย
ปราเกียอาจจะไปบ้านซาร่าเพื่อไปแจ้งข่าวซิโมนิก้าก็ได้นะ
โอ้ใช่ปุรับลองโทรหาซาร่าดู
ได้ครับ
ใช่ใช่
ไม่ค่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันโทรเอง
ฮัลโหล
ฮัลโหลนี่ดิชานะคะ
ว่าไงจ๊ะเป็นยังไงบ้างทุกอย่างโอเคไหม
พี่ประเกียร์ได้กลับไปที่บ้านหรือเปล่าคะ
อ๋อเปล่าประเกียร์ไม่ได้มานะ เดชามีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ที่จริงตอนนี้พี่เขาไม่อยู่บ้านนะคะพวกเราก็เลยตามหาพี่เขาแต่ว่าติดต่อไม่ได้เลย คือว่า พี่เขาโทรกลับมาหาปูรับพอดีนะคะเขากำลังคุยกันอยู่
เธออยู่ไหนเนี่ย
ปูรับกำลังคุยสายกับพี่ประเกียร์ค่ะเดี๋ยวปูรับเขาจะถามพี่ให้ไม่ต้องห่วงนะคะ
ได้โทรกลับมาไวๆนะ
ได้ค่ะ
โอเค
ไม่อยู่นะ
แล้ว ปราเกียร์ หายไปไหน
ถ้าพี่ไม่อยู่ที่บ้านแม่ตัวเอง แล้วพี่จะไปอยู่ไหนนะ
เมื่อวานฉันเจอเธอตรงนี้ ไม่แน่ว่าเธออาจจะผ่านมาทางนี้อีกนะ เธอทำให้ครอบครัวฉันมีปัญหามาก ทีนี้ล่ะเธอจะต้องถูกเอาคืนบ้าง ตราบเท่าที่ซิโมนิก้ายังไม่ถูกจับอาบีก็จะไม่ถูกปล่อยตัว ต่อให้ฉันต้องยืนอยู่ตรงนี้ทั้งวันแต่ฉันก็จะรอเธอมาให้ได้เลยนะซิโมนิก้า ผู้รับโทรมาเหรอ ถ้าฉันบอกเขาว่ากำลังหาตัวซิโมนิก้าเขาต้องสติแตกแน่ เอาไว้โทรกลับดีกว่า ตอนที่เราจับซิโมนิก้าได้แล้ว ค่ะชาแชงซิโมนิก้าได้ไปที่นั่นไหม
ไม่ครับคุณนายเธอไม่ได้มาที่นี่
คุณได้ออกไปไหนมาไหนหรือเปล่าคะ
ไม่ครับผมเฝ้าอยู่ที่นี่ตลอดทั้งคืนเลยตั้งแต่เช้าก็ไม่มีใครเข้าไปในบ้านนะครับ ผมปลอมตัวเป็นคนเช็คมิเตอร์เข้าไปเช็คมิเตอร์ในบ้านแล้วด้วยในนั้นก็มีแค่แม่ของเธออยู่คนเดียวนะครับผมไม่เห็นมีใครเข้าไปเลย
โอเคค่ะ งั้นอย่าเพิ่งไปไหนนะรออยู่ที่นั่นแหละเผื่อว่าเธอสิ่งสำคัญคือเราต้องจับเธอให้ได้เลย
ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเธอกลับมาบ้านผมไม่ปล่อยให้เธอรอดไปแน่นอนผมจะรายงานคุณทันทีเลยครับคุณนาย
โอเค อีก2 วันจะถึงวันนัดพิจารณาคดีครั้งสุดท้าย ก่อนจะถึงตอนนั้น ฉันต้องจับเธอให้ได้ซิโมนิก้า ตอนฉันเห็นซิโมนิก้าเมื่อวานทีแรกฉันนึกว่าตาฝาดแต่ว่าไม่ใช่แล้ว อีกไม่นานซิโมนิก้าจะต้องถูกยัดเข้ากรง รามตามรถคันนั้นไปนะ ฉันคิดถูกแล้ว ทั้งหมดเป็นแผนของซิโมนิก้า แล้วข้อมูลที่อาบีให้ฉันเมื่อวันก่อนนั่นน่ะ ฉันกังวลมากตั้งแต่คืนก่อน ตอนที่คุณถูกจับน่ะ ทำไมคุณถึงหน้ามืดล่ะคะทำไมคุณถึงตาพร่าล่ะ ทำไมถึงหมดสติคุณจำซิโมนิก้าได้ แล้วก็จำได้ว่าคุณพยายามจับเธอแล้วทำไมคุณถึงจำไม่ได้ล่ะคะว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องนั้นหลังจากนั้นน่ะคุณผลักเธอตกลงไปไหมหรือว่าเธอสูญเสียการทรงตัวแล้วหล่นลงไป เธอถูกผลักหรือว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เดี๋ยวก่อนสิคะนี่ เดี๋ยวก่อน คุณดื่มเหล้าหรือเปล่า
ผมไม่ได้ดื่มเหล้า
แล้วมีใครส่งอะไรให้คุณดื่มหรือเปล่าคะเครื่องดื่มบางอย่างที่คนแปลกหน้าอาจยื่นให้คุณอะ ตอนที่คุณคุยกับ
คือที่จริง ตอนผมตามซิโมนิก้าไปเนี่ย มีคนเข้ามาด้านหลัง แล้วก็เอาเข็มแทงที่คอผม
เขาเป็นใครเหรอคะคุณเห็นหน้าเขาไหม
ไม่ผมไม่เห็นหน้าเขาใส่หมวกนะพอเขาแทงผมผมตะโกนเรียกเขาให้หยุดแต่เขาไม่หยุด เขาวิ่งหนีไปส่วนผมไม่ได้ตามไปเพราะว่ามัวแต่ห่วงจับตัวซิโมนิก้าก็เลย
เข็มนั่น คุณทำยังไงกับเข็มนั่นเหรอ
เข็มเหรอ ก็ทิ้งไว้แถวนั้น
ทำไมคุณไม่บอกฉันตั้งแต่แรกล่ะคะ ฉันรู้ว่าซิโมนิก้า คือคนบงการแผนการทั้งหมดนี่นะ เธอเจ้าเล่ห์เธอจ้างคนมาช่วยทำให้เธอแผนสำเร็จด้วยแล้วคนคนนั้นน่ะคงเป็นคนเดียว ที่พาคนอื่นเข้ามาในห้องแล้วก็ผลักตกตึกไปนะคะ ทั้งหมดคือแผนการของเธอทั้งหมดเลย
งั้นไปบอกตำรวจกันพวกเขาคงจะต้อง
มันไม่มีประโยชน์หรอกนะตอนนี้มันสายไปแล้ว ถ้าคุณบอกฉันแต่แรกเราคงได้เอาเลือดไปตรวจแล้วก็ได้หลักฐานอะไรบ้างนะแต่นี่ผ่านไป48ชั่วโมงแล้วนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้น่ะตำรวจน่ะไม่เชื่อเราอีกต่อไปแล้วล่ะ
ขอโทษ คุณทำทุกอย่างเพื่อช่วยผมแต่ว่าผมกลับ
นี่คุณอย่าพูดอย่างนั้นเลยนะ ตอนนี้เรารู้ทุกอย่างแล้วล่ะ เหลือแค่ต้องแก้ไขมันคุณจะถูกปล่อยออกมาจากคุก และซิโมนิก้าก็จะเข้าไปอยู่หลังกรงแทน ฉันจะแก้ไขทุกอย่างเลย ทุกอย่างจะไม่เป็นไร ฉันจะไม่มีทางให้คุณผิดหวังเด็ดขาดเลย หยุดอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเธอจะรู้ว่าเราตามมานะ จอดรถไว้ตรงนี้ล่ะ ที่นี่เองสินะ คราวนี้แหละซิโมนิก้า เธอไม่มีทางหนีรอดไปได้แน่ เธอจะต้องถูกจับเข้าคุก
เอาน้ำมาให้ฉันหน่อยสิ นี่เธอกล้าดียังไง แล้วนี่เธอเป็นใครกันแน่เนี่ย
เธอโชคดีนะที่ฉันแค่ตบเธอนะ ฉันน่าจะฆ่าเธอทิ้งเลย ฉันควรจะฆ่าเธอตอนนี้เลยนะ
อะไรนะ
ฉันอยากจะฆ่าเธอให้ตายคามือเดี๋ยวนี้ แต่ก็ทำไม่ได้นะ ฉันต้องเก็บเธอไว้เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของสามีของฉัน พอกันทีนะ เพราะว่าตอนนี้นะฉันหาเธอได้เจอแล้ว เพราะฉะนั้นเลิกเล่นซ่อนหาได้แล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็นตาของเธอ แต่ว่าคราวนี้มันถึงตาของฉันแล้วซิโมนิก้า
ซิโมนิก้าเหรอ เธอหมายถึงใคร
ขอโทษนะ สงสัยนี่จะเป็นแผนใหม่ของเธอละสิอะไรนะรับบทใหม่แล้วเหรอเธอจะเป็นใครเหรอคราวนี้เธอจะเป็น คุณซิโมนิก้าดุชานรันนาคุณซิโมนิก้ามาดิกหรือเจ้าของบ้านนี้เอวติก้าชนิกาบอกฉันมาหน่อยสิฉันจะได้เรียกถูกยังไงล่ะ
นี่เธอหมายถึงใครกันแน่เนี่ยฉันไม่เข้าใจเลย
ฉันยอมรับเลยนะ ว่าครั้งนี้เธอวางแผนได้ดีไร้ที่ติ ครั้งนี้เธอไม่ได้วางแผนที่จะฆ่าอาบีใช่ไหม แต่ว่าเธอแกล้งตายแล้วก็ใช้เข็มเพื่อโยนความผิดให้กับอาบีแทนใช่ไหมล่ะ แต่ว่าฉันรู้ทุกอย่างแล้วนะซิโมนิก้า ทุกอย่างเลยล่ะ ฉันเจอทุกอย่างที่ชี้ถึงการรวมหัว กระทำการฆาตกรรมของเธอเธอคงจะวางแผนไว้ดีแต่ว่าฉันก็ตัดสินใจไว้แล้ว ว่าจะขุดลึกลงไปในแผนของเธอไม่ว่ายังไงก็ตามที
นี่เธอกำลังพูดเรื่องบ้าอะไรอยู่เนี่ย อะไรกันนะฮะวางแผนฆ่าอะไรของเธอเนี่ยพูดเรื่องบ้าอะไรขึ้นมาเนี่ยฮะ
เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟังเองฉันอธิบายเองแล้วก็จะบอกด้วยนะว่าจะเปิดโปงตัวเธอยังไงเนี่ย ในขั้นตอนแรกของแผนเธอก็คือ เธอจงใจวิ่งมาตัดหน้ารถของสามีของฉัน เธอควรจะหนีออกไปจากเมืองหลังจากภาพเธอน่ะบินว่อนไปทั่วเน็ตแต่ไม่เธอกลับมาวิ่งตัดหน้ารถสามีฉัน แล้วหลังจากนั้นเธอก็หนีเข้าไปซ่อนตัวในโรงแรมแล้วอาบีก็ตามเธอไปฉันขอโทษนะ เธออยากจะให้เขาเข้าไปในห้องเพื่อที่เธอจะได้ดำเนินแผนขั้นตอนต่อไปได้แต่เมื่อลูกน้องของเธอฉีดยาให้อาบี อาบีก็จะได้เสียสติ ฉันโทรหาอาบีหลายครั้งแต่เขาไม่รับสายเลยนะ และเขาก็ไม่รู้ด้วยนะว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็สับสนว่าตัวเองน่ะได้ผลักเธอตกลงไปจริงหรือเปล่า ทำให้เขาสับสนอย่างมากเลย แล้วตอนนั้นก็ส่งไม้ต่อให้กับตำรวจใช่ไหมฉันรู้ดีนะ พอตำรวจมาเนี่ยก็มาเห็นอาบีอยู่ในที่เกิดเหตุยังไงล่ะ แล้วพวกตำรวจก็คิดว่าเขาน่ะกำลังรู้สึกผิดแล้วก็จับกุมเขาใช่ไหมล่ะแต่ว่าฉันรู้ ว่าเธอน่ะ เธอไม่ได้ตายจริงๆ เธอมั่นใจ ว่าคนที่ถูกผลักตกหน้าต่างถูกศัลยกรรมให้เหมือนหน้าเธอเธอทำให้คนคนนั้นมีลายนิ้วมือเหมือนเธอและมีลักษณะตรงกับเธอทุกๆอย่างเลย แต่ว่าพอถึงเวลาเธอก็ฆ่าตัวปลอมของเธอไป แล้วทุกคนก็จะเชื่อว่าซิโมนิก้าตายแล้ว แต่ว่าเธอลืมอะไรไปอย่างนะซิโมนิก้า ว่าฉันอยู่ข้างสามีของฉัน แล้วตราบใดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ จะเธอหรืออันตรายใดๆก็จะมาแผ่วผ่านเขาไม่ได้เด็ดขาดเลย
พอได้แล้ว ที่ฉันเงียบเนี่ยไม่ได้แปลว่าเธอจะพูดอะไรก็ได้นะ
ฉันจะเตือนความจำของเธอเอง ว่าเธอทำอะไรลงไปบ้างนะ ฉันจะเปิดโปงเธอเธอพยายามแก้แค้นสามีของฉันนี่นะ แต่เธอจะลืมได้ยังไงว่าฉันคือคนที่คอยช่วยสามีให้รอดพ้นจากความตายอย่างเธอไง ซิโมนิก้าเธอคิดว่าฉันจะยอมนั่งอยู่เฉยๆดูสามีถูกจับเข้าคุกอย่างนั้นเหรอ ถึงเธอจะวางแผนมาดียังไงนะแต่ฉันก็จะหาทางแก้แค้นเธอเกลียดเขามากใช่ไหมฉันรู้ว่าเธอเกลียดเขามากยิ่งกว่าอะไรดีนะแต่จำเอาไว้เลยนะว่าฉันเองก็รักเขามากเหมือนกัน ความเกลียดไม่มีทางชนะความรักของฉันได้ฉันจะไม่แพ้และฉันเชื่อมั่นในความรักของฉันเธอกล้ามาสู้กับความรักของฉันเหรอ อย่าคิดที่จะสู้กับความรักของฉันเด็ดขาดเลย
นี่ฟังนะ ฉันไม่รู้จักเธอเลยและฉันก็ไม่สนใจด้วย ไร้สาระที่สุด
ฉันจะทำให้เธอได้รับโทษอย่างสาสมจำเอาไว้ด้วยล่ะ เธอจะต้องชดใช้เธอจะได้รู้ว่าฉันเดาได้ไวแค่ไหนเมื่อเห็นอาบีเจ็บปวดคิดว่าฉันจะตามแผนเธอไม่ทันอย่างนั้นเหรอฉันรู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่นะ เธอจะหล่นจากหน้าต่างลงไปตายและปล่อยให้สามีของฉันรอดมาอย่างปลอดภัยได้ยังไงกันคิดดูสิฮะฉันรู้นะ ว่าทั้งหมดน่ะ มันเป็นแผนการของเธอยังไงล่ะ เขาตกเป็นผู้ต้องหาฆาตกรรม แล้วก็เป็นชู้รักกับเธอน่ะเธอบอกว่าเขาน่ะมีลูกกับเธอด้วยซ้ำเธอกล่าวหาว่าเขามั่วซั่วแล้วก็ให้แม่เธอมาใส่ร้ายเขายังไงล่ะ แต่ว่าจำเอาไว้เลยนะเธออาจคิดว่าแผนเธอน่ะมันได้ผลแต่ว่าฉันก็มั่นใจว่าพิสูจน์ความจริงให้สามีได้ และตราบใดที่ฉันยังอยู่ที่นี่ ฉันก็จะอยู่ข้างเขาฉันจะอยู่ที่นี่เพื่อป้องกันและช่วยเขา ฉันจะไม่ปล่อยให้แผนของเธอสำเร็จหรอกนะ และไม่ว่าตอนไหนก็ตามฉันก็จะปกป้องเขาฉันจะตามสามีของฉันเป็นเงาเลยล่ะฉันจะไม่ให้อันตรายใดมาถึงตัวเขาเด็ดขาดเลย เธอยังไม่ตาย ดังนั้นเขาก็จะพ้นทุกข้อกล่าวหาและเธอก็จะต้องเข้าไปรับโทษแทน เธอหนีรอดมานานพอแล้วนะซิโมนิก้า ได้เวลาไปเน่าตายในคุกได้แล้ว ตามฉันมา
นี่ปล่อยฉันนะ
ก็ได้ฉันปล่อยแน่แต่หลังเธอถูกตำรวจจับได้แล้ว
ฉันบอกให้ปล่อยยังไงเล่า
ฉันไม่ปล่อยเธอไปแน่เธอต้องมากับฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ แล้วก็เลิกเรียกฉันว่าซิโมนิก้าสักทีฉันไม่ได้ชื่อนั้น ฉันชื่อเอวันติก้า ฉันชื่อเอวันติก้าซาฮานีเข้าใจไหม ฉันฟังเธอพูดไร้สาระมานานแล้ว มีแต่เรื่องที่ไร้สาระทั้งนั้นเลยพูดแต่เรื่องฆาตกรรมเรื่องสามีตัวเองเรื่องวางแผนอะไรพวกนั้นน่ะซึ่งฉันไม่รู้เลยว่ามันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ยที่เธอพูดถึงเนี่ยฮะแล้วก็ไม่รู้จักคนที่สมความคิดวางแผนให้สามีเธอถูกจับด้วยซ้ำฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอเป็นใครแต่ฉันไม่ใช่ซิโมนิก้า เธอน่ะไม่ต้องเรียกตำรวจมาหรอกเพราะว่าฉันจะเรียกมาเองแล้ว รีบไปซะถ้าไม่อย่างนั้นเธอจะต้องเสียใจ ไอชา เรียกยามมาที่นี่ลากผู้หญิงคนนี้ออกไปจากบ้านฉัน
ค่ะคุณนายเลิกเล่นละครได้แล้วนะครั้งนี้ฉันไม่เชื่อเธอแน่นอนมากับฉันเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นแล้วก็
เธอจะทำอะไรฮะ จะบังคับลากให้ฉันออกจากบ้านหลังนี้หรือไง นี่เธอขู่ฉันงั้นเหรอ
สามีฉันต้องเข้าคุกก็เพราะว่าเธอนะซิโมนิก้าเธอต้องถูกจับแล้วนะแล้วก็จะถูกปล่อย
นี่เธอไม่ได้ฟังที่ฉันพูดเลยใช่ไหมฉันไม่ใช่ซิโมนิก้าแต่ว่าฉันคือ เอวันติก้าสหานีต่างหากเล่า
ก็ได้ ถ้าหากว่าเธอยืนยันแบบนั้นฉันก็จะเรียกตำรวจนะเชื่อสิว่าเธอจะต้องสารภาพต่อหน้าพวกเขาแน่นอนเลย
ก็เอาสิ อยากเรียกตำรวจนะก็เอาเลย โทรเลย ฉันบอกให้โทรไง แล้วดูซิว่าเขาจะจับฉันหรือว่าเธอ เธอเรียกตำรวจมาที่นี่ฉันก็จะแจ้งข้อหาเธอด้วยว่าเธอบุกรุกเข้าบ้านฉันแล้วก็ทำร้ายฉันทำตัวไร้มารยาทใส่ในบ้านฉันเนี่ยทำตัวอย่างกับคนบ้าฉันแน่ใจเลยว่า ถ้าเธอไม่ถูกจับ ก็คงถูกส่งไปที่โรงพยาบาลบ้าอย่างแน่นอนเลยเข้าใจไหม
หยุดเลยนะ
อะไรอีกล่ะเนี่ย
ซิโมนิก้า เธอสารภาพความจริงมาดีกว่าเลิกเล่นละครได้แล้วนะ ถ้าคิดจะหลอกฉันอีกแล้วก็ฉันบอกเลยว่าตอนนี้มันไม่ได้ผลครั้งนี้ไม่มีใครช่วยเธอละเพราะฉะนั้นเธอจะต้องไปสถานีตำรวจกับฉันเดี๋ยวนี้เลยไปมอบตัวได้แล้วนะ
ครับพี่
นี่ปล่อยฉันนะ
ฮัลโหลฮัลโหลปุรับ รีบมาที่นี่เร็วเข้า มาที่ตึกพักด้านหลังย่านโลคันวาลานะถนนเส้นหลังน่ะได้โปรดแล้วเร็วเข้า
นี่อย่าพูดจาไร้สาระสักทีนะปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
นี่ฉันไม่ปล่อยนะ
แล้วพี่ไปทำอะไรที่นั่นน่ะ
ปุรับพี่เจอซิโมนิก้าแล้วนะเธออยู่ตรงหน้าพี่เลยนะ
ฉันไม่ใช่ซิโมนิก้าสักหน่อยนะ
ว่าไงนะ
ใช่แล้วเธอยังไม่ตายนะตอนนี้พี่จับเธอได้แล้วนะเธอบอกว่าเธอไม่ใช่ซิโมนิก้า
เกิดอะไรขึ้นน่ะ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
ปุรับเราเข้าสิรีบมาที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่อย่าเพิ่งตกใจนะพี่อย่าให้เธอหนีไปได้เดี๋ยวผมกำลังไปนะ
ปุรับครั้งนี้เราให้เธอหนีไม่ได้เด็ดขาดรีบมาเร็วเข้า
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ซิโมนิก้าเหรอ
มีอะไรหรือเปล่าปุรับพี่เขาเป็นอะไรหรือเปล่านะ
พี่ไม่เป็นอะไร พี่ปลอดภัยดี เดี๋ยวผมไปหาพี่นะ
นี่ฉันไปด้วยสิปุรับนี่ เขาไม่บอกฉันด้วยซ้ำว่ากำลังไปไหนน่ะ หวังว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะหวังว่าพี่เขาจะไม่เป็นอะไร โอ้ยตายจริง
เธอน่ะรอดมานานมากพอแล้วนะครั้งนี้น่ะฉันจะต้องเข้าคุกแน่ซิโมนิก้า
พอแล้ว เลิกไร้สาระสักที ทั้งปูรับซิโมนิก้าอะไรเนี่ยนี่เธอพูดชื่อกี่คนแล้วแล้วฉันไม่รู้จักเลย จะมาอวดว่าตัวเองญาติเยอะใช่ไหมเธอนี่มันหัวแข็งไม่ฟังใครเลยฉันบอกกี่ล้านรอบแล้วว่าฉันไม่ใช่ซิโมนิก้าฉันคือเอลวาติก้า
ไว้ไปพูดในศาลเองก็แล้วกันนะแต่คงไม่มีใครเชื่อเธอหรอกนะ
โอ้พระเจ้าช่วยพูดกับเธอไปก็ไร้ประโยชน์
นี่ยามผู้หญิงคนนี้แหละ
นี่ยามหลับอยู่หรือไงฮะปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้เข้ามาได้ไง
คุณนายครับที่จริงผม
หุบปาก แล้วรวบตัวเธอไป โอ้พระเจ้าช่วย